หลวงปู่อวง พุทธปญโญ วัดบางวันทอง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พระเกจิผู้ทรงอภิญญา ท่านเป็นผู้สร้างพระสมเด็จบินอันโด่งดัง เป็นผู้เข้มขลังเรืองเวท ทรงพุทธาคมอีกรูปหนึ่งแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ท่านเชี่ยวชาญทั้งด้านวิชาการ เวทมนต์คาถา มีตบะบารมีแก่กล้า มากด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ และน้ำมนต์ของท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มาก และท่านเป็นหนึ่งในสี่พระเกจิแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ที่ได้นิมนต์เชิญเข้าร่วมปลุกเสกงานฉลองพระ 25 พุทธศตวรรษ ซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับประเทศ ท่านเป็นพระเกจิที่เดินทางมาจากประเทศเขมร เล่ากันว่าท่านเป็นญาติกับนายควงอภัยวงศ์และได้เข้ามาประเทศไทยพร้อมๆกัน ท่านเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมสายเขมรอันเข้มขลัง ชาวแม่กลองบอกว่า เวลาท่านปลุกเสกพระจะบินขึ้นสูง บางองค์ไปค้างบนยอดตาลยอดมะพร้าว คนที่อยากได้ต้องจ้างคนปีนขึ้นไปเก็บให้ นอกจากนี้นายควงอภัยวงศ์หรือรองอำมาตย์เอกหลวงโกวิทอภัยวงศ์อดีตนายกรัฐมนตรีไทย 4 สมัย ผู้ก่อตั้งและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนแรก ยังนับถือหลวงปู่อวงเป็นอย่างมาก หลวงปู่อวงท่านศึกษาวิชาที่สำนักเรียนวัดแก้ววิจิตรจังหวัดปราจีนบุรี และได้มาศึกษาด้านวิชาแพทย์แผนโบราณที่สำนักเรียนวัดโพอันโด่งดัง และท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดมากอีกรูปหนึ่งของหลวงพ่อตาดวัดบางวันทอง ท่านเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษามาก จึงได้ทำการก่อตั้งโรงเรียนวัดบางวันทองปัญญาราช ปัจจุบันคือสำนักงานเทศบาลตำบลเหมืองใหม่ วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมทุกรุ่น ทั้งพระเหรียญ พระปิตา พระสมเด็จ พระคง พระกีบบัว ผู้บูชาต่างบอกว่าไม่ธรรมดา เป็นสุดยอดด้านมหาอุด ท่านมรณภาพในปี 2513 สิริอายุ 91 ปี พรรษา 69 ฝากกดติดตามกดหัวใจและเม้นต์มาคุยกันนะคะ และใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ